ชาวลัคนาราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูภาพรวมของดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงครึ่งปีแรกชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสหยิบจับเงินล้านนะครับมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่นะครับสำหรับพื้นดวงชะตาที่แข็งแกร่งนะครับมีโอกาสหยิบจับเงินหลายล้านในช่วงครึ่งปีแรกนะครับมีจุดเปลี่ยนแปลงของการงานมีจุดเปลี่ยนแปลงของการดำเนินในปีนี้นะครับเนื่องจากดาวพระเสาร์จะยกย้ายเข้าไปจุดวินาศนะครับในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระเสาร์จะยกเข้าสู่ราศีมีนนะครับในปีนี้นะครับเป็นภาพรวมที่ลัคนาราศีเมษอาจจะเปลี่ยนวิธีการทำงาน เปลี่ยนระบอบความคิดในการจัดการงานนะครับบางท่านเปลี่ยนสายงานนะครับบางท่านได้รับหน้างานใหม่ๆมีแผนการใหม่ๆในการดำเนินงานนะครับอีกประจวบกับดาวพระราหูจะยกเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ ห้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวราหูยกเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ ห้า พฤษภาคมในเวลา เก้าโมงสี่สิบสี่ นาทีอยู่ตรงนี้ไปหนึ่งปีครึ่งต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสเกิดโชคลาภใหญ่ในรอบ สิบแปด ปีนะครับบางท่านได้รับมรดกนะฮะบางท่านเนี่ยนะครับจะมีช่องทางสร้างรายได้ใหม่ นะบางท่านจะถูกหวยได้รางวัลก้อนโตเข้ามาในรอบ สิบแปด ปีในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยนะครับเป็นเดือนที่ยังมีดาว การเงินของท่านนะครับโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับภาพรวมของดาวในช่วงปลายเดือนมกราคมเนี่ย นะครับภาพรวมในเดือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษมีลุ้นนะครับได้เงินก้อนโตนะครับได้เงินแบบคาดไม่ถึงนะหรือสภาวะทางการเงินก็ยังเป็นไปในทางที่ดีนะครับบางท่านได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงิน มีเงินลับๆมีเงินแปลกๆครับมีเงินแบบคาดไม่ถึงเข้ามาครับดาวการเงินโคจรอยู่ในจุดวินาศบางท่านมีการหมุนเงินแปลกๆต้องระวังกระเป๋าสตางค์หายเงินหายแต่ว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยดาวการเงินโคจรได้ตำแหน่งโดดเด่นก็จริงแต่อยู่ในจุดวินาศและร่วมกับพระราหูต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ต้องระวังการถูกโกงเงินนะครับหรือรายจ่ายต่างๆจะมากหน่อยมีสิ่งมาเบียนเงินนะครับทำให้เสียทรัพย์นะครับค่อนข้างเยอะในเดือนมกราคมบริหารจัดการทางการเงินนะฮะให้ดีนะครับเพราะว่ารายจ่ายจะค่อนข้างมากนะครับในเรื่องของรายจ่ายจะเยอะมากนะครับเพราะว่าราหูค้นเงินนะครับในเดือนมกราคมนะครับแต่ต้องบอกว่าการสภาพทางการเงินที่เข้ามายังมีมุมดีๆนะครับต้องบอกว่าในเดือนมกราคมเนี่ยดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในจุดสหัชชะเป็นช่วงที่จะมีโอกาสติดต่อเครือข่ายใหม่ๆนะครับได้เครือข่ายต่างถิ่นต่างจังหวัดนะรวมไปถึงบางท่านเนี่ยนะฮะที่ทำงานติดต่อสื่อสารทุกประเภทจะมีความสำเร็จครับในด้านของความรักในเดือนมกราคมครับเป็นเดือนแห่ง เกิดเรื่องลึกลับซับซ้อนเกี่ยวข้องกับความรักบางท่าน ที่โสดนะครับจะมีโอกาสเจอรักออนไลน์นะครับเจอคนมีความลับเยอะที่เขาไม่ได้บอกความจริงกับคุณถ้ามีใครเข้ามาในช่วงเดือนมกราคมก็อย่าเพิ่งเอาใจไปวางไว้มากนะครับให้โฟกัสเรื่องงานเพราะว่าดาวการงานของท่านยังโคจรอยู่จุดลาภะในเดือนมกราคมนะครับการงานต่างๆยังมีความสำเร็จประจวบกับดาวอาทิตย์ดาวพุธก็อยู่ในเรือนการงานชาวลัคนาราศีเมษมีมุมมองใหม่ๆในทางการงานในช่วงตั้งแต่ต้นปีบางท่านได้รับโปรเจกต์ใหม่ ภาระหน้าที่ใหม่ๆมีแผนงานใหม่ๆเกิดขึ้นมีจุดบุกเบิกเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆด้วยความคิดและจินตนาการนะก็ได้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ภาพรวมของดวงดาวนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับดาวพระศุกร์ก็ยังโคจรโดดเด่นแต่จะมีดาวพุธมาร่วมศุกร์ในเรือนธาตุน้ำดาวคู่ธาตุน้ำควงคู่กันในเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังเป็นเดือนที่ดีในเรื่องของอินคัมต้องบอกว่าต้นปีเนี่ยเป็นช่วงที่มีลุ้นนะครับรับเงินก้อนนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็มีโอกาสทางรายได้นะครับในเรื่องของอินคัมต่างๆยังมีมุมที่ดีนะครับในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ยดาวพุธกับศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุน้ำควงคู่ในเรือนธาตุน้ำนะครับนะต้องบอกว่าดาวคู่ธาตุน้ำในเรือนธาตุน้ำให้คุณในทางโหราศาสตร์นะครับแต่ต้องระวังพวกเอกสารในเรือนกุมภาพันธ์การมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานมีคนใกล้ตัวมีความลับกับคุณไม่จริงใจครับในเดือนกุมภาพันธ์มีปากเสียงกับคนรอบตัวได้ง่ายนะครับมีคนผิดเงื่อนไขผิดสัญญานะฮะต่างๆกับคุณได้ลองเจอคนโกหกคนหลอกลวงเจอคนไม่จริงใจนะครับส่วนในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันจะมีดาวอาทิตย์โคจรควงคู่กับดาวพระเสาร์นะครับในเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงเวลาแห่งการงานจะมีความสำเร็จเนื่องจากดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่ธาตุไฟร่วมกันแต่งานจะเหนื่อยหน่อยนะครับ แล้วก็ เป็นช่วงที่ความรักก็ยังมีโอกาสเกิดรักลับๆหรือรักที่เปิดเผยไม่ได้นะครับในช่วงเดือนนี้ถ้าใครมีแฟนมีคู่นะครับเอาง่ายๆคือในช่วงตั้งแต่มกราไปจนถึงพฤษภาเป็นช่วงเวลาที่จะมีเรื่องปกปิดกันมีเรื่องอึดอัดคับใจมีเรื่องหลอกลวงกันมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในเดือนมีนาคมภาพรวมในเดือนมีนาคมมันจะมีดาวพุธมาร่วมกับดาวเสาร์นะครับจะมีงานอดิเรกจะมีงานทำเพิ่มจะมีงานมากขึ้นนะครับบางท่านมีงานคู่ขนานได้ลาภจาก connection เครือข่ายด้วยในเดือนมีนาคมได้ลาภเพราะมิตรยิ่งคุณมีการคบหาหรือติดต่อมากเท่าไหร่นะครับจะเป็นผลประโยชน์ให้กับคุณมากขึ้นเท่านั้นนะครับในเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาแห่งการงานเนี่ยอาจจะมีศัตรูในวงการในวงงานในสายงานในสายอาชีพได้นะการทะเลาะกันเพราะเรื่องงานอาจจะเกิดขึ้นบ้างการขัดลาภขัดผลประโยชน์จะเกิดขึ้นแต่ในเดือนมีนาคมถ้าเจาะไปในเรื่องของการเงินการเงินเนี่ยนะครับพฤหัสก็ยังอยู่ในเรือนการเงินนะครับดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์ก็อยู่ในเรือนการเงินเป็นช่วงเวลาที่ดาวคู่สมผลอยู่ในเรือนการเงินนะครับจะมีโอกาสดีๆทางการเงินบางท่านได้การหนุนหลังช่วยเหลือทางการเงินบางท่านได้การสนับสนุนทางการเงินเกิดโปรเจกต์ใหม่ให้ได้เงินช่องทางใหม่ๆเข้ามานะบางท่านจะมีการลงทุนในเดือนมีนาคมจะมีใครที่มีรายใครที่มีบุตรบริวารลูกน้องลูกหลานจะมีรายจ่ายกับบุตรบริวารค่อนข้างเยอะหรือจะมีเรื่องขัดใจขัดแย้งกับบริวารได้ในช่วงเดือนมีนาคมส่วนความรักนะครับ ให้โฟกัสไปเรื่องงานจะดีกว่าความรักมีโอกาสถูกลวงถูกหลอกนะครับถูก ขัดใจแต่ว่ามีโอกาสมีเด็กเข้ามาชอบในเดือนมีนาคมจะมีเรื่องแง่งอนไม่เข้าใจกันบ้างจ่อกันในเดือนเมในเดือนเมษายนครับเป็นเดือนที่ดาวพระศุกร์ยังโคจรโดดเด่นแต่ ร่วมกับพระราหูอยู่นะครับจริงๆในช่วงต้นปีแรกเนี่ยนะครับรายจ่ายคุณจะค่อนข้างเยอะนะรายจ่ายจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับไปจนถึงประมาณพฤษภาการเสียเงินก้อนนะครับการที่ได้มาแล้วมันต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วนั้นเกิดขึ้นต้องระวังเพราะว่าดาวการเงินโคจรควงคู่กับดาวคู่ศัตรูนะครับใครที่ คิดจะร่วมหุ้นนะครับหรือว่าตัดสินใจ ในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะครับให้รอบคอบให้มากนะครับในการใช้เงินต้องดูทุกมิตินะครับอย่าประมาทส่วนความรักเนี่ยนะครับในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับมันยังไม่ค่อยสดใสแต่บางท่านได้การหนุนหลังครับจากเพศตรงข้าม ที่ไม่ใช่แฟนก็ได้หรือที่เป็นแฟนก็ได้อยู่ในการทำอะไรบางอย่างที่ว่าถ้าใครที่มีคู่ หรือมีคนรัก ใครที่โสดเลยไม่มีแฟนเนี่ยนะครับก็อย่าเพิ่งคบหานะครับมีเรื่องให้ไว้ใจกันไม่ค่อยได้ต่อมาเนี่ยนะครับในเรื่องของการงานการนำงานเก่านะครับที่พิจารณาไว้ตั้งแต่ต้นปีจนถึง เดือนมีนาการทำงานเก่านะครับเอามาปรับปรุงเอามาต่อยอดนะครับจะดีมากแล้วก็ปีนี้เนี่ยพยายามใช้อินเทอร์เน็ตในการทำเงินนะครับเพราะว่าดาวการงานจะยกเข้าสู่ในจุดวินาศคือในเดือนพฤษภาเนี่ยดาวการงานเข้าจุดวินาศมันต้องปรับปรุงวิธีการทำงานปรับปรุงนะครับ process กระบวนการทุกอย่างบางท่านเนี่ยคืออย่าอยู่แบบเดิมนะครับดาวการงานเข้าจุดวินาศในรอบสามสิบปีก็พยายามเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีดำเนินใครเปลี่ยนงานได้ให้เปลี่ยนใครรอการโยกย้ายปีนี้ได้ย้ายแน่นอนนะครับในช่วงหลังพฤษภาไปแล้วก็ จุดของดวงดาวเนี่ยในเดือนพฤษภาคมในเรื่องเงินเนี่ยดาวศุกร์กับเสาร์ร่วมกันจะมีเรื่องทุกข์เรื่องเงินเดือนพฤษภาคมจะมีเรื่องอึดอัดคับใจเพราะเงินเงินทองทองเกิดขึ้นได้ด้วยในเดือนมีนาคมเนี่ยดาวศุกร์จะแยกออกในเดือนมิถุนายนเนี่ยดาวศุกร์จะทับดวงการเงินก็จะเกิดเป็นแต่เป็นปากแต่ทับดวงเนี่ยจะไม่ขาดเงินไม่ขาดทรัพย์แต่จะมีคนมาชอบคือในเดือนมกราถึงเดือนพฤษภาคมให้ระวังเรื่องทุกข์ใจเพราะความรักหรือเรื่องเงินด้วยแต่เงินยังเข้าเงินยังคล่องเพราะดาวการเงินโคจรโดดเด่นในช่วงเดือนมิถุนายนมันเด่นในเรื่องของเครือข่าย connection โปรเจกต์ใหม่ นะครับแล้วก็ จะมีคนมาชอบเรานะครับจะได้ของพึงพอใจได้ของถูกใจนะฮะในเดือนกรกฎาคมนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่ดาวศุกร์โคจรควงคู่กับพุธควงคู่กับพฤหัส นะฮะความรักนะฮะหากจะคบหานะครับ ให้รอในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยนะครับก็ยังอยู่จุดลาภะร่วมกับพระราหูด้วยนะครับโชคเรื่องงานจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหากันยา นะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวานะฮะช่วง ห้าเดือนเนี่ยสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาดาวเสาร์กับราหูเนี่ยควงคู่กันเสาร์พระราหูควงคู่กันเป็นคู่มิตรใหญ่อยู่จุดลาภใครที่รอการสอบบรรจุรอขั้นรอตำแหน่งรอโอกาสต่างๆจะมีความสำเร็จบางท่านเกิดโชคลาภใหญ่ค้าขายดีมีกำไรนะครับ นะอันช่วงนี้เนี่ยคือเป็นช่วงที่ดาวคู่มิตรใหญ่ควงคู่กันนะครับโอกาสนะในช่วงห้าเดือนสุดท้ายเนี่ยนะต้องบอกว่าทั้งโชคลาภทั้งช่องทางรายได้ใหม่ทั้งโอกาสในการสร้างเงินครับในการค้าขายทำธุรกิจต่างๆจะเข้าในปีนี้แล้วดาวการเงินก็โคจรโดดเด่นขึ้นด้วยนะครับในช่วงตั้งแต่สิงหานะเป็นราชาโชคด้วยทายรวมๆนะทางช่อง TikTok Facebook YouTube เนี่ยเป็นการทายเฉพาะดาวจรไม่ได้ดูดาวในพื้นดวงเดิม ก็คือไม่ได้ดูวันเดือนเกิดปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดและสถานที่เกิดเพราะแต่ละคนมันแตกต่างนะครับวิถีชีวิตมันเลยแตกต่างเนี่ยอันนี้เป็นประสบการณ์นะครับของ แฟนคลับที่มาดูดวงกับผมนะครับเนี่ยสิ่งที่อาจารย์ทำนายเกิดขึ้นหลายเรื่องนะครับตรงมากคำแนะนำต่างๆจะนำไปทำตามขอบพระคุณค่ะคนนี้บอก เคยดูกับอาจารย์แล้วครั้งหนึ่งนะฮะเป็นจริงหมดเลยเลยกลับมาดูอีกรอบคนนี้บอกนี่ทายไปแล้ว อันนี้ไม่ได้ถามอะไรเลยนะทายแบบไม่ได้ถามคือทายไปก่อนอยากขออาจารย์ยืนยันว่า ลัคนานี้จริงไหมคือมันตรงมากเดือนมิถุนาจะไปอังกฤษค่ะสิบห้าวันและกำลังดูใจพ่อม่ายต่างชาติอยู่ค่ะ คือเวลาดูดวงเนี่ยเราจะเน้นสถิติในการทายเนี่ยคนนี้ได้คลิปไปบอกสิ่งที่อาจารย์ทำนายมันเกิดขึ้นหลายเรื่องตรงมาก คนนี้เนี่ย คุณหมอแม่นมากๆครับขอบคุณมากๆครับเนี่ยอันนี้ดูแบบคลิปเสียงก็มีนะดูแบบคุยสดก็มีชื่นชมการทำนายมากๆค่ะตรงมากคนนี้บอกเกิดอุบัติเหตุตรงตามคำพยากรณ์ในวันที่ยี่สิบหก เดือนนี้ประมาณนี้กำลังทำเรื่องกู้บ้านค่ะอาจารย์ตรงมากถามอีกนิดครับเหตุการณ์จะเรียงลำดับข้อเป็นข้อๆเลยไหมแต่ผมยอมรับว่าอาจารย์เหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างที่อาจารย์ทำนายไว้เลยครับสองเรื่องตำแหน่งผมได้มาแล้วเมื่อต้นปีแสดงว่าไม่มีแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ทำนายแม่นมากครับขอบคุณอาจารย์อีกครั้งครับ ก็คือเราทายเป็นข้อๆประมาณยี่สิบห้าข้อถึงสามสิบข้อเป็นภาพรวมหนึ่งปีว่าจะเกิดอะไรบ้างภายในหนึ่งปีเป็นเรื่องเด่นๆนะครับดูเฉพาะเหตุการณ์บุญและกรรมที่จะเกิดขึ้นในปีนั้นนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็ให้ถามเวลาดูดวง ก็คือยังไม่ได้บอกข้อมูลอะไรบอกแค่ว่าเดือนปีเกิดเวลาเกิดคือใครอยากดูดวงเชิงสถิติเนี่ยนะครับมาดูกับผมถึงผมมาเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุสิบสองนะครับแต่ก็มาจริงจังตอน เรียนจบมหาลัยแต่ก็ศึกษามา ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ดูดวงมาเยอะแล้วเก็บสถิติต่างๆมามากมายนะครับสำหรับท่านใดบางคนเนี่ย คือ เป็นลูกศิษย์ผมเนี่ยนะครับคือเขาเขาแบบว่าอยากจะสร้างเงินด้วยตัวเองนะครับเขาก็อยู่กับสามีต่างชาติเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็มาเรียนคอร์สโหราศาสตร์คอร์สออนไลน์อย่างเงี้ยนะฮะบางคนเนี่ยเอาไปสร้างรายได้ได้หกเจ็ดหลักต่อเดือนเลยนะสำหรับท่านใดสนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์คอร์สเนี่ยมันผมกลั่นกรองมาเอาเฉพาะที่ทำนายได้จริงที่ผมใช้มาแล้วก็เป็นประสบการณ์ก็กลั่นกรองทั้งบทกลอนนะทั้งองค์เกณฑ์ต่างๆนะฮะสิ่งที่จะทำให้เราพยากรณ์ดวงได้และพัฒนาต่อยอดได้คือลูกค้าต่างประเทศเนี่ย มีจำนวนมากผมมีมีทุกจังหวัดเลยนะแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องสร้างตัวตนก็ได้เหมือนลูกศิษย์ผมคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาดูดวงให้ฝรั่งเพียงแค่คนเดียวฝรั่งคนนั้นเขาไปบอกเอาดวงแฟนเขาญาติเขามาดูญาติเขาไปบอกเพื่อนเขาอีกคือผ่านไปสามเดือนเนี่ยรายได้เขาหกเจ็ดหลักต่อเดือนถ้าท่านใดสนใจคอร์สเงินล้านนะคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์สร้างเงินล้านด้วยองค์ความรู้การลงทุนสินทรัพย์แบบความรู้เนี่ยจะอยู่กับเราและผลิตเงินให้เราตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นวิชาโหราศาสตร์นะท่านใดอยากจะเรียนนะนะครับตั้งแต่ไม่มีความรู้เลยเลือกเวลาเรียนเองได้เรียนได้ซ้ำตลอดชีวิตจนกว่า Facebook จะปิดนะนะครับวันนี้สวัสดีครับ